ถึงจุดหมายนะครับนั่นนะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย พานานามาเอาบรรยากาศครับฝนตกครับ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับนานาจะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ <coughs> น้ำเยอะนะนะ ก็ตามนี้ครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ผู้คนก็ มาหลากหลายพอสมควรครับ สวยงาม เอาบรรยากาศมาฝาก คนที่ ยังหาโอกาสมายังไม่ได้นะครับยังไม่ว่างที่จะมา วันนี้ได้แวะเข้ามาครับ ก็เลยเอาบรรยากาศ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยมาฝากพี่ๆน้องๆน้าๆทุกคนครับ ก็ตามนี้เลยครับน้าๆสวยงามครับ ว่างไม่ติดภารกิจ ไม่มี วันหยุดมีวันหยุดก็ มาได้นะครับนะไม่ไกลมาก จากกรุงเทพมาก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับสวยงามครับ ก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนนะครับนะ น้ำก็ถ้าไปน้ำตกก็ ไปน้ำตกไหนก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ น่าจะพอมีน้ำให้เล่นทุกที่นะครับทุกน้ำตกเลย ส่วนน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็ ประมาณนี้เลยครับ มันก็จะ ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับนะ วันนี้ภารกิจเดินทางก็ โอ้โหนานา เอาคันเล็กมา โซนิกครับ โซนิก ซีซีไม่สำคัญนะครับนะใจมัน ได้ก็มาได้ครับนะไม่ต้องกลัวเรื่องไกลหรือใกล้ ใจเรามุ่งหวังที่จะมาเอาบรรยากาศมาสูดบรรยากาศที่บริสุทธิ์ก็ ถือว่า ไม่ไกลแล้วครับ200 กว่าโล200นิดๆนะครับทางลงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะลงมาก็ โอ้โหฟ้าคำรามแล้วครับนะ ก็ ค่าเข้าก็นะครับนะรู้สึกว่า ถ้าเข้าก็ ทั้งรถทั้งคนด่านแรก20นะครับนะ แล้วก็ด่าน2ก็ลงเล่นน้ำครับ ลงมาทานน้ำตกก็30 บาทนะครับนะ30 บาท ก็รวมแล้วก็50นะ ไม่มากไม่มาย ค่าลง ค่าอะไรเขามั่งครับ นี่ครับ ค่าอะไรมั่งไม่รู้ ได้มา2 ใบ3 ใบครับ เตรียมการนะครับ เตรียมการที่จะมาก็ ประมาณนั้นเลยครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ตั๋วทำไม10 บาทเมื่อกี้ทำไม <coughs> จ่าย30แต่ตั๋ว10 บาท ยังไงไม่รู้ นี่มันค่าอะไรผมไม่ได้อ่านนะครับ ตาก็มอง อุ่นใจอ๋อก่อนเที่ยวทั่วไทยอุ่นใจ คนไทย10 บาท ไปครับนะเดินทางไปข้างหน้าต่อครับ ตรงทางน้ำก็ ขอจบคลิปไว้ แค่นี้ก่อนนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยครับมาได้นะครับ ครับ สวัสดีครับผม